โจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า point Q เนี่ยมีระยะทางจาก A กับระยะทางจาก Q เป็นระยะทางที่เท่ากัน ความหมายหมายความว่าไง หมายความว่าอะถ้า A ไป Q เอาว่างั้นเถอะ กับ B ไป Q ระยะทางสองข้างมันจะเท่ากัน คือ Q เป็น point ที่จะทำให้ไป A หรือไป B ระยะทางมันเท่ากัน เราเลยเขียนเป็น AQ เท่ากับ BQ แสดงว่าเขาพูดถึงdistance แสดงว่าต้องใช้สูตร distance formula เข้ามาช่วยเนาะ ซึ่งสูตร distance formula เขาพูดว่ายังไงนะคะเรามีการทวนสูตรกันนิดนึง สูตร distance ของเราเนี่ยมันคือ square root ของ x 2ลบ x 1 square บวกกับ y 2ลบ y 1 square ทั้งหมดนี้ ถามว่าแล้วอะไรคือ point 2 เราก็ a ไป q ใช่ไหม ก็เอา q เป็น point 2 a เป็น point 1 b ไป q ใช่ไหม ก็เอา q เป็น point ที่2นั่นแหละค่ะ แล้วก็ b เป็น point 1อ่ะ ทีนี้เวลาเราจะเริ่มเขียน เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ square root อ่ะ เอา qx ของ q ขึ้นก่อนคือ 3 ลบ x ของ a คือลบ1มันไปชนกันใช่ไหม ไม่เป็นไรใส่วงเล็บให้มัน บวกกับ y ของ q ก็คือ q พอดีค่ะ q เล็ก ลบกับy ของ a ก็คือ5 square แล้วก็เดี๋ยวครูขีดเส้นแบบนี้ไป ส่วนอีกข้างหนึ่งค่ะ b ไป q ใช่ไหมคะ เหมือนกัน เราเอา q เป็น point ที่ 2 ไปเลยละกัน x 2ก็คือ 3 ลบกับ x 1ของ b ก็คือ6 square บวกกับเอา y แล้วกันบ้าง y ของ q ก็คือ q ลบ y ของ b ก็คือ4 square แบบนี้เสร็จแล้วเวลาเราแก้สมการที่เป็น square root อะค่ะ เราก็จะใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างเห็นไหม square root เวลามันเจอกำลังสองมันจะหักกันไปหมดไปเอง เหลือเฉพาะตัวที่อยู่ในวงเล็บออกมา มันคืออะไรอะลบเจอลบเป็นบวก3บวก1เป็น4 4 square ออกมาเป็น16บวกกับไอ้ตัวนี้ค่ะ ครูขอเขียน q ลบ5 square แบบนี้ก่อนนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งค่ะ เราเขียนก่อน3ลบ6เนี่ย มันคือลบ3ใช่ไหม square ออกมามันคือ3 3 9 บวกกับอ่ะตอนนี้เป็น q ลบ4แล้วก็ square ที่ครูค้างโดยที่ยังไม่กระจาย เพราะกำลังจะบอกว่าอันนี้มันเป็น perfect square นะ คือตัวหน้าลบตัวหลังแล้ว square ออกมา มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะครูเขียน 16 ไว้ก่อน บวกกับ q square คือหน้า square ถ้าเป็นลบก็ลบ ลบตามสูตรคือ 2 หน้าคือ q หลังคือ 5 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือ 5กำลังสองแบบนี้ อีกข้างหนึ่งล่ะ 9 บวกกับอ่ะแน่นอนค่ะ มันจะเป็น q square ลบ 2 หน้าของเราคือ q หลังของเราคือ 4 แล้วก็บวกด้วยตัวหลังก็คือ square ไป เสร็จแล้ว step ต่อไปอ่ะมันก็จะกลายเป็น 16 บวก q square ลบ 10q บวก 5กำลังสองก็คือ 25 แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งล่ะ ก็จะเป็น9 บวก q square ลบ 8q บวก 16อ่ะทีนี้เรามาเคลียร์ตัวเลขก่อน ข้างซ้ายเนี่ย 16 บวก 25 คือ 41 อ่ะคุณเรียง q square ลบ 10q อ่ะ q นะเนี่ย เป็น g ไปละ อ่ะ q บวก 41 อีกข้างหนึ่งค่ะ q square ลบ 8q บวก 25 เด็กๆจะเริ่มสังเกตว่า q square เนี่ย มันบวกอยู่ใช่ไหม ย้ายไปลบ q กำลังสองลบ q กำลังสองก็หักไป หรือ q กำลังสองฝั่งนี้ย้ายมาลบฝั่งนี้มันก็หายไปอยู่ดีค่ะ ฉะนั้นเราตัดทิ้งเลย เหลืออะไร เหลือระหว่าง q อ่ะ ฝั่งไหนมากกว่าให้ฝั่งนั้นยืนไว้ ค่าลบเลขลบ8มันมากกว่าอยู่แล้วค่ะ เราจะย้าย q ไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับลบ8อ่ะ บวก 10q แสดงว่าถ้าอย่างนั้นตัวเลขเราก็จะย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่ง ไปอยู่ทางซ้ายแทน ลบ 25 ย้ายมา กลายเป็น 16 เท่ากับ 2q ซึ่งอ่ะครูละไว้ตรงนี้ไว้ว่าสุดท้าย q ของเราค่ะ มันก็คือ 16 หาร 2 ก็จะกลายเป็น 8 นั่นเองค่ะ เท่ากับ q นะ ข้อนี้นะคะสิ่งที่ครูต้องการให้เราได้ก็คือ keyword คำว่า equal distance ตรงนี้ มันเป็นการเล่นสูตร distance ที่เท่ากัน หาสองข้าง เดี๋ยวตัวแปรเดี๋ยวมันจะแก้ออกมาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ครูฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ